ทักทายสบายดีครับ SanMinifarm สวัสดีครับ พ้อกันโดนครับ ภารกิจหาเอียน หาเอียนหารายได้นะครับนะ ก็เอียนหน้าก็เริ่มจะหมดบนหาแล้วครับนะเหลือแต่ในสาในสากนะครับนะ อ่าอาจจะว่างแน่ครับนะ โดยมากก็ ปล่อยงัวมาแล้วก็ไปเลยครับนะกินข้าวเช้าแล้วไปตะเวนเลยเนาะ จนว่าเอางัวกลับพุ่นละครับนะเพราะก็ปล่อยไรทุ่งแน่ๆแล้วครับนะปล่อยไรเนี่ยวันนี้พาอานมาตอนเช้านะครับเนาะ มื้อแรกนะสำหรับตอนเช้าสำหรับอานครับเนาะ อืม ให้เพิ่นกินหลายโพดเพิ่นค่อนข้างจะขี้เกียจนะครับเนาะ อวบเกินไปนะครับสำหรับอานน้อยเนาะ เอามาฝึกครับนะเอามาให้มันคุ้นชินครับนะ คุ้นชินกับงัว กับการมาเลี้ยงงัวนะครับนะ จะได้เอาไปปลาท่ามูลน้ำนะครับนะ เป็น ม้าผูนะครับนะตัวเดียว เพราะว่าเป๋กับไปแล้วดัมมี่กับบ่เห็นครับนะ ดัมมี่ก็รถเอาไปเป๋บ่เห็นส่วนนะครับนะ ตัวผู้นะครับนะส่วนเอ่อโคกก็ บ่เห็นคือกันนะ ก็เหลือแต่นี่แหละครับเนี่ย เอาอานน้อยมาฝึกครับน้องนั่นเป็นตัวเมียนะครับนะตัวเมีย หมาตัวเมียจะนี่ครับนะจะคุ้นอยู่ครับนะนี่ จังหน้าแหลมจังแต่ว่ากินไก่ดีกันวันนี้เป็นเมโลออน จังเอ่อหน้าแหลมจังหมูนะครับหมีก็หายไปบ่เห็นครับนะส่วนมากจะเป็นยากันนะครับนะโดนยากันนะ แล้วก็สองแม่ก็เป็นเป๋กับอดังก็มีลูกอีกนะครับนะ เอ่อเป๋นั้นมีหกครับนะ ตัวผู้สอง ส่วนด่างเนี่ยมีหาตัวผู้หนึ่งครับนะมีตัวเมียครับเนาะ <laughs> แล้วก็มีจองจองอยู่แต่เป็นตัวผู้นะครับตัวเมียเพิ่นบ่ค่อยนิยมนะครับหมาเพิ่นแพ้นะครับนะ มันแพ้มันแพ้แต่แต่ถ้าเป็นหมาที่ ให้ ประมาณว่าเลี้ยงให้คุณดีก็เป็นตัวเมียนะครับนะ แต่ว่าบัดยามเป็นแม่เซิงจังซี่มันอาจจะอู้ วุ่นวายอะอยากให้อุ้มบ่ อะ อยากให้อุ้มครับนะอยากให้อุ้มเมื่อยแล้ว อยากให้อุ้มเมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว ขี่รถมาได้ล่ะ ขี่รถมาได้ล่ะ ยังทำแล้วทำนี่ก็เมื่อย จะจังได โอ้ย ทำนี่ก็เมื่อยว่าซั่นอยากให้อุ้มครับนะเคยอุ้มนะเป็นซ่านะ บัดนี้มาเอามานำ สองสามรอบก็เอาอุ้มเอาแน่ย่าง นะอยู่นี่มีหญ้ามีผักบุ้งแน่นั่งจักหน่อยก่อน อืม รุ่นพี่ ว่าคนหนูนั่นศึกษาไว้ ศึกษาไว้ อืมปุ่น เมื่อย เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว ใส่ยามัดไปแน่แล้ว น่าอยากเล่นพอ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  เบิ้ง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  นี่ครับ เดี๋ยวรีวิวใกล้ๆครับเนาะวันนี้อาจจะ ได้เบิ้งตะคอยจากของมาปล่อยสายนี่ครับ อ่าเขียวคมเขียวคมพอแล้ว แสดงว่ามีมัด แป้งมาท่านหมด อ่านนานนานกัดไปทั่วครับ มัดคันเม่นใส่คนอีก นะครับนะ อืมอืมนั่นเห็นบ่นั่นเห็นบ่นั่นเห็นบ่นั่นเสียงปลุกคนหนึ่งอ่านอ่าน ถึกเสียซะเนาะถึกเสียซะเนาะเออ เออ อยากเล่นเล่นแต่ว่า กาแห้งบ่ถือครับขั้นเขียวครับผม อืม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  ยันเสียครับ ยันเสียกัน หญ้าเอ่อฟาง ฟางถือหมอกกำลังนิ่มๆครับนะกินดีครับนะ มันจะมี ธาตุธาตุในอากาศบ่ <laughs> ก็ว่ากันไปครับมันเป็นความรู้ที่บ่รู้จริงครับนะเป็นความรู้ที่คิดคาดคะเน นะอาจเป็นน้ำหมอกน้ำหยังน้ำค้าง ก็สิเอาแร่ธาตุ คือฝนตกลงใส่ดินหญ้าหมอกหนาอยู่ครับเนาะยามเช้านี่เปียกย้อนอยู่ ดื้อครับดื้อต้องโดนสั่งสอนครับ ก็รอรุ่นแม่เอ่อ ทวีทรัพย์นี่แหละครับเนาะ รอรุ่นทวีทรัพย์ ปีหน้าพุ่นละมีพ้อกันเนาะกับ มันสิได้ผู้หรือเมียครับนะ ส่วน เอ่อจะว่าจั่งใดดี น้ำปั่นเนาะน้ำปั่น โอ้ว่ามันเพิ่น ถ่ายก้อนแข็งนะครับถ่ายยากครับเนาะ อาจจะเป็นเพราะพยาธิหรือเปล่านะครับนะเป็นพยาธิหรือเปล่านะน้ำปั่น พอเพียงกับสะดือบวมนะครับสะดือไส้เลื่อนนะครับนะ ส่วน น้องสวยเฮาโอเคครับเนาะ น้องสวยเฮาผ่านแล้วแต่ว่าบ่ทันได้มีไผได้ ใส่ยาถ่ายนะครับเนาะ อ่า จะ พุ่น เป็นหยังจังมักโง่ไอ้พี่ครับนะบ่ฮู้คือกันครับเนาะมันเป็นสัญชาตญาณแนวใดบ่ฮู้ครับอยากเข้าดงครับเข้ามันมีของครับ สัญชาตญาณเพิ่นแทนที่เพิ่นจะไปพุ่นนะครับ บ่ว่าจะหมู่หรือไสอยู่พุ่นบ่ไปครับจะมานี่ครับนะ มาทางนี้ก็โง่ไปพุ่นครับนะ เป็นจั่งใดบ่ฮู้คือกันครับนะเพิ่น ตามเพิ่นแนมไว้ครับ อ่ะอ่ะจังหวะเผลอบ่ได้นะครับนี่ น้ำตาลเนื้อนะ ค่อนข้างจะโหดเทือนเอ้ย เอ้ย เป็น ต้องระวังครับเนาะระวัง สัตว์หน้าขนนะครับนะสัตว์หน้าขนนี่ เฮาก็ แม่นสิเลี้ยงจริงๆมันก็เฮาก็บ่ฮู้อารมณ์มันนะครับบางเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้บอกเฮานะครับบ่ได้แจ้งเตือนเฮานะเพิ่นเพิ่นจังว่าเพิ่นจะ เครียดเพิ่นหยังก็บ่ได้แจ้งเตือนนะครับจังว่าเพิ่น อารมณ์ฉุนเฉียวเฮาบ่ฮู้เข้าไปผิดจังหวะก็อันตรายได้คือกันครับนะสำหรับคนเลี้ยงนะครับนะก็ ว่าสิเชื่องปานใดก็ให้ระวังเผื่อไว้นำคือกันนะ SanMinifarm ก็ สิหือเฮ็ดหยัง ไปสิมาอุ้มคุณอยู่นี่ ให้มาเลาะอันนี้เหรอครับ <laughs> กินหลายเกินไป น้ำตาลนี่โง่มาหยังบ่น้ำตาลเฮา มันมีหญ้านำล่ะครับเขียว ความเขียวแล้วก็มีหญ้าไป ไป อันนี้พุ่น ขึ้น เอ้ย แม่แดงนี่บ่ยากครับแม่แดงสิส่วนมากสิไปนำฝูงอยู่แต่ฝูงบ่ไปนำเนาะ จ่าฝูงแต่ฝูงบ่ตามเนาะจ่าฝูงแนวใดไปแต่เจ้าของ ฝูงส่วนมากก็จะไปนำ อิหยังบัด ยามัดออกฤทธิ์บ่ แป้งมัดออกฤทธิ์นะ ยามหน้าคือ ไปไป เออนี่สองตัวบ่ทันได้ใส่แป้งมัดนะครับ ขนหนาๆนะนี่สองตัวอยู่ไสบ่เห็นแต่มักมานำงัวครับนะแต่ว่าอยู่บ้านนี่บ่ค่อยนอนอยู่บ้านเจ้าของครับนะ นะ แล้วสิไปอุ้ม ให้อุ้มให้เล่นครับ ไปนำฝึกงานก็ไปฝึกงานตัวเนาะสิมาหาคนจั่งใด ไปไป สามเด็กครับนะ สามเด็กครับ อืออือ ปั่น ทายแกนโพด ส่วนเอ่อพ่อเพียงก็ สะดือใส่เลือด ว่าไป แต่ละปีนี่ปัญหาก็มีเรื่อยๆครับเนาะบ่แม่นว่าบ่มีปัญหาแต่ละปีตกแต่ละปีมาปัญหาก็มีเรื่อย เอ่อ อ่า อ่าอ่าก่อน อึ่งเผาโอ้สมองบ่แล่นนะกาแฟก็กินแล้ว อึ่งเผาก็น่าจะผสมติดอยู่มั้งครับเพราะว่าเพิ่นค่อนข้างจะอารมณ์ฉุนเฉียวจักหน่อยครับนะคือคือคนท้องครับ น่าจะเป็นไปได้อยู่เนาะ นั่นสิบ่ให้ลูกกินนมแล้วนะครับ ไป จั่งใดเอ้ยแต่ปีนี้บ่ได้หรอกครับผลผลิตของเพิ่นนะแล้วก็ จั่งที่บอกหลายๆเทื่อหลายๆคลิปนะ ว่าเพิ่นก็ค่อนข้างมีอายุแต่ว่าถ้าเกิดว่า เพิ่นบ่ท้องมันก็แข็งแรงอยู่ครับไปย่าง มันเว้ายากก็เว้ายากนะไปย่างนั่นนั่นเห็นบ่ ถ้าเพิ่นท้องมันจะบ่ย้านนะครับเพิ่นจะฉุนเฉียวเนาะไป ต้องระวังอย่างนี้นะ ไป ไป บ่ย้านบ่สนให้เข้าใกล้ได้นะครับถ้าเพิ่นท้องส่วนมากจับได้บายได้นะครับ โดยนิสัยเพิ่นนะที่เคยเป็นนะครับเนาะ สำหรับแม่อึ่งเผาที่เคยเป็น ถ้าไล่งัวนะครับนะจังที่SanMinifarmไล่ของเอ่อในหูนะครับ จำเป็นต้องมีแส้นำนะครับนะบ่มีแส้บ่ได้อันตรายกันนะ อันตรายกันลางตัวเพิ่นก็แนมหน้าซื่อๆ เอ้ย หญ้ามีนะครับหญ้าเมือกกับอ่าผักบุ้งนะผักบุ้งหลายแปลงนี้ เฮ็ดให้เพิ่นมักกินครับแต่แต่เพิ่นบ่กินอยู่นี่เพิ่นสิกินไปกินมาเพิ่นก็จะงูไปพู้น ซึ่ง มีของหัวมีห้าวมีสวนนะครับนะ ก็อันตรายสำหรับ คนเลี้ยงครับเพิ่นปล่อยไร่ทุ่งนะครับนะมันเป็นงัวปล่อยแหละครับเพิ่นเผลอลงมาเฮาก็ลำบากนะกินข้าวกินของเข้าหัวเข้าสวนเพิ่น ก็น่าจะประมาณนี้ครับเนาะปล่อยอยู่ช่วงประมาณนี้แหละเลยต้น บักทันพุ่นทันสามรถพุ่นละมา นี่ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับนะ ก็จะนั่งเบิ่งจักคราวครับก่อนจะเข้าบ้านนะครับนะเข้าไปกินข้าวกินน้ำเฮ็ดภารกิจจักหน่อยแล้วก็จะออกมาส่องช่วง เที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะ แล้วก็ มาเบิ่งแล้วคันเป็นตาอยู่ก็เพิ่นอยู่ในโซนที่ปลอดภัยก็กลับไปเตรียมหญ้าเตรียมฟางถ้าว่างคันบ่ว่างก็ ไปหา จับ ขี้เก่าปลาเพิ่นสะสร้างสะบ่อเนาะ อ่ะคลิปนี้พอส่ำนี้ครับนะ ลาไปด้วยหมาน้อยตัวนี้เนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับครับผมสวัสดีครับ